วันนี้กินกับพาพาไปตลาดโต้รุ่งหัวหินจ้า ใครรู้บ้างว่าร้านนี้ชื่ออะไร ร้านนี้คือร้านแป้งปะที่คนต่อคิวยาวถึง สาม ชั่วโมง ยังไม่พอ
ยัง
หนึ่ง คิวสั่งกันไปถึงเยอะสุด ยี่สิบสาม กล่องกันเลยทีเดียวทุกคน แต่วันนี้พามาโชคดี พามาตอนห้าโมงครึ่งนะคะ ก็ได้คิวแรก ๆ ไปเลยประมาณคิวที่ แปด ขนาดห้าโมงครึ่งนะเนี่ย พอพาถ่ายคลิปนี้เสร็จปุ๊บคนคิวยาวเลยจ้า รู้สึกโชคดีจริง ๆ อันนี้เขากำลังลงกระทะใหม่นะ ที่ร้านนี้คิวยาวมาดูกันว่าเพราะอะไร หนึ่ง คือรสชาติแป้งเขาอร่อย ต้องบอกเลยว่ายอมรับว่าร้านเนี้ยมะพร้าวอาจจะไม่ได้จุกๆนะทุกคน แต่ตัวแป้งเขาอร่อยมาก ตัวแป้งปะสมชื่อเลย เพราะว่าแป้งเขาจะมีความนุ่ม กรอบนอกนุ่มในเขาจะค่อยๆทำนะทุกคน เวลากินจะได้สัมผัสของตัวเนื้อแป้งแล้วก็เนื้อมะพร้าวเป็นชิ้นใหญ่ๆข้างใน มะพร้าวข้างในก็เป็นมะพร้าวอ่อน แต่ว่าที่มันจะนานนิดนึงเพราะว่าเขาจะเอามาจี่บนกระทะแบบนี้ลองสังเกตดีๆตัวด้านนอกของแป้งจะมีความกรอบนะทุกคน
แบบ
กรอบตามสีเลยนี่เขาจะพลิกไปพลิกมาหนึ่งแผ่นแบบนี้เขาใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่หนึ่งเตาก็ได้หลายถาดอยู่นะทุกคน ร้านนี้เขาขายวันหนึ่งเคยสูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโล คนต่อคิว สาม ชั่วโมง เอาจริงๆ ตอนนี้คนก็ยังเยอะอยู่นะ ใครจะซื้อยกถาดเลยก็ได้นะ นี่เห็นเนื้อมะพร้าวไหมทุกคน ข้างในเป็นมะพร้าวอ่อน ส่วนข้างนอกจะเป็นแป้งกรุบๆสำหรับพาพาว่าอร่อยเลยเพราะพาเป็นคนที่ชอบกินแป้งหนึบๆนั่งกินเพลินๆนะทุกคนใครไม่ได้สังเกตอาจจะไม่เห็นนะทุกคน
ใคร
หน้าร้านเขาแปะป้ายว่าถ้าใครเอาภาชนะของตัวเองมาเนี่ย เช่นชาม จาน ถาดหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เขา
จะแถมบ้าบิ่นให้หนึ่งชิ้นด้วยจ้า ลืมบอกราคาไปหนึ่งถาดอ่ะห้าสิบบาทนะทุกคน แต่ถามว่าเยอะไหมพาว่ากินสองคนกำลังดีเลย พากินคนเดียวไม่หมดนะจ๊ะ นี่เขากำลังจะพลิกถาดอีกแล้ว ตั้งแต่ที่พายืนอ่ะเขาทำไปประมาณสี่เตาได้นะทุกคน ถือว่าทำเร็วอยู่นะ พอพลิกเสร็จเขาก็จะเกลี่ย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 พอเริ่มสุกนะทุกคนเขาก็จะพลิกอีกรอบพลิกจนกว่ามันจะกรอบเลย เสร็จแล้วก็เอามาตัดตัดตัดเรียงแบบที่ทุกคนเห็นสำหรับพาพาว่าอร่อยนะทุกคน ใครไปตลาดโต้รุ่งหัวหินอย่าลืมไปลองร้านนี้นะอ้อตอนนี้ร้านเขาย้ายมาอยู่หน้าอเมซอนคาเฟ่ตรงตลาดบนนะทุกคน ตอนแรกๆเขาจะอยู่ตลาดกลางเปิดทุกวันประมาณห้าโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มกว่านะทุกคน
ร้าน
ใครไปตลาดโต้รุ่งหัวหินก็แวะไปกินร้านนี้นะเพราะว่าอร่อย